นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะที่วัยรุ่นเขากำลังนิยมไปกันมากๆแต่ด้วยความที่มันเพิ่งเกิดขึ้นแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆแบบนี้ข้อมูลหลายอย่างมันยังงงๆสับสนกันอยู่ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาค่ะสิบสองข้อที่ควรรู้ก่อนเดินทางไปเที่ยวที่ดอยแม่โถอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรกนะคะซึ่งหมายว่าข้อนี้เนี่ยก็ทำให้หลายคนงงกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือว่าดอยแม่โถเนี่ยสรุปแล้ว จี พี เอส มันอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะคือถ้าสมมติใครกำลังเตรียมจะไปแล้ว search หาดอยแม่โถใน Google Map จุดแรกที่มันจะขึ้นเนี่ยค่ะคือดอยแห่งหนึ่งที่อยู่ในอำเภอดอยสะเก็ดอยู่ระหว่างเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็ลำปางซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่นะคะกดทิ้งกดปิด จี พี เอส อันนี้ไปได้เลยจุดที่ถูกต้องนะคะทุกคนคะพิมพ์ตามนี้เลยนะจุดบริการรถขนส่งนักท่องเที่ยวทุ่งหญ้าสวรรณาและดอยสามร้อยหกสิบองศาแม่โถค่ะอันเนี้ยคือ จี พี เอส ที่ถูกต้องที่จะเดินทางไปเที่ยวดอยแม่โถ ทีนี้นะคะเมื่อเราปัก จี พี เอส แบบถูกต้องแล้วจะเห็นเลยว่ามันอยู่ห่างจากอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยค่ะไปอีกประมาณสามชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะพักในเมืองเชียงใหม่ก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวดอยแม่โถก็คือต้องเผื่อเวลาการเดินทางไว้แต่ถ้าใครไม่อยากเดินทางเหนื่อยขนาดนั้นนะคะก็แนะนำให้ไปนอนที่สวนป่าดอยบ่อหลวงก่อนจากจุดเนี้ยไปถึงดอยแม่โถเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลเดินทางก็ประมาณสามสิบนาทีค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากเดินทางไปจากกรุงเทพเลยนะคะอันนี้ก็เส้นทางแนะนำคือไม่ต้องเข้าไปที่เมืองเชียงใหม่ก่อนคือให้ใช้เส้นทางตามนี้เลยนะคะอำเภอเถินลำปางเข้าอำเภอลี้ลำพูนแล้วก็ไปเข้าอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอันเนี้ยระยะทางล่นไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็คือจะสั้นกว่าเดินทางเข้าเชียงใหม่ก่อนนั่นเองค่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยค่ะตอนที่เปิดใหม่ๆเนี่ยเขาอนุญาตให้นักท่องเที่ยวขับรถขึ้นไปเองนะคะแต่ตอนนี้อัปเดตล่าสุดเลยคือไม่อนุญาตให้รถนักท่องเที่ยวทุกชนิดขับรถขึ้นไปบนดอยแม่โถแล้วนะคะคือด้วยความที่ดินบนนั้นอ่ะมันเป็นดินเหนียวค่ะคือมันก็จะควบคุมรถได้ยากแล้วมันก็จะลื่นคือแบบว่าคนบนดอยบอกมาเลยว่ามีโอกาสที่จะตกดอยได้ถ้าเกิดขับรถไปเองเราก็ไม่คุ้นชินทางนะคะ ถ้าพิมพ์คำว่าดอยแม่โถลงไปใน Facebook เนี่ยก็คือขึ้นเป็นแบบเป็นสิบอะปั๊บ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 แล้วก็เกิดความสงสัยไงว่าสรุปแล้วฉันจะควรคุยกับใครดีนะคะจากสิบเพจนี้วันนี้จะบอกว่าเพจหลักเพจทางการของเขาที่อัปเดตเลยนะคะทุกคนจดนะคะทุ่งสวรรณาดอยสามหกศูนย์องศาแม่โถอันนี้คือเพจของกลุ่มท่องเที่ยวของเขาซึ่งในเพจนี้เนี่ยจะมีเบอร์กลางเอาไว้ติดต่อจองคิวรถเพื่อขึ้นไปด้านบนซึ่งให้โทรเบอร์นี้แค่เบอร์เดียวเท่านั้นขึ้นให้ที่หน้าจอ ศูนย์หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ หก นะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆเพจก็เอาเบอร์ส่วนตัวของแต่ละคนขับรถเนี่ยไปลง พอโทรไปหลายๆเบอร์รวมกันคือจัดคิวลำบาก เพราะฉะนั้นตอนนี้โทรไปที่เบอร์นี้และเข้าไปดูข้อมูลทางการได้ที่เพจนี้เท่านั้นค่ะ สำหรับรถเนี่ยจะมีสองราคาด้วยกันค่ะ เพราะว่าขึ้นไปเที่ยวด้านบนจะมีสองจุดให้เราได้เที่ยวนะ จุดแรกก็คือทุ่งหญ้าสวรรณาค่ะ ราคาไปกลับแล้วต่อเที่ยวนะคือห้าร้อยบาท อันนี้คือนั่งได้สิบคนเลย คือถ้าไปเยอะก็จะหารน้อย ไปน้อยก็จะจ่ายเยอะกว่านั่นเองนะ อันนี้ถ้าค้างคืนนะคะ จะเก็บเงินเพิ่มหกร้อยบาท รวมก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไปกลับ นี่จุดแรกนะ ทุ่งหญ้าสวรรณา จุดที่สองจะขึ้นไปดอยสามหกศูนย์ที่บอกดอยแม่โถเนี่ยค่ะ ราคาจะอยู่เที่ยวละ หนึ่งพัน บาทไปกลับ อันนี้ก็ไม่เกินสิบท่านเหมือนกัน ใครจะค้างคืนจ่ายเพิ่มอีกห้าร้อยบาท รวมๆแล้วขึ้นไปดอยแม่โถสามร้อยหกสิบเนี่ยจะต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ คำว่าดอยแม่โถสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยคือมันไม่ได้อยู่ตรงทุ่งหญ้าสวรรณานะคะทุกคน คือเราต้องนั่งรถขึ้นไปอีกสามสิบนาที แล้วก็ต้องเดินเท้าอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเลยอ่ะ คือกว่าจะได้ขึ้นไปถึงตรงดอยแม่โถที่จะมีป้ายดอยแม่โถสามร้อยหกสิบองศา แล้วมันคือคนละวิวกันเลยนะคะ ก็จะเป็นวิวแบบว่าภูเขามีทะเลหมอก แล้วก็แบบว่าชมวิวแบบ คือสำหรับคนที่ชอบเดินป่าอันเนี้ยแนะนำ เพราะฉะนั้นไปชั่งน้ำหนักกันดูค่ะว่าระหว่างจุดทุ่งหญ้าสวรรณาแบบถ่ายรูปฮิปๆวัยรุ่นแบบเก๋ๆกับเดินป่าอาจจะผจญภัยเหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็ได้เห็นวิวที่สวยงามแบบนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลย ข้อที่แปดนะคะ เรื่องจุดถ่ายรูป เพราะว่าโอ้โหเราดูใน Twitter ดูใน Instagram เนี่ยรูปสวยมาก เขาไปถ่ายกันที่ไหนใช่ไหมคะ คือวัยรุ่นเนี่ยจะถ่ายรูปฮิปๆเนี่ยคือจุดเนี่ยมันคือทุ่งหญ้าสวรรณานะคะ คือจะไม่ใช่บนดอยสามร้อยหกสิบองศา ไอ้ที่จะมีทุ่งหญ้าเตียนๆล้อมรอบเรา แล้วก็มีน้องทุยน้อย เดินให้เราได้ถ่ายรูปด้วยเนี่ย คืออยู่ที่ทุ่งหญ้าสวรรณาค่ะ เที่ยวแล้วค้างคืนด้วยก็ทำได้นะคะ ก็คือใครจะเอาเต็นท์ไปเองก็ได้ หรือจะไปเช่าเต็นท์พร้อมเครื่องนอนที่นี่เขาก็มีให้บริการเหมือนกันค่ะ แล้วก็อัปเดตจากชาวบ้านล่าสุดนะคะ ก็คือมีห้องน้ำบริการ แล้วก็อาจจะมีแบบว่าชาวบ้านมาเดินขายอาหารด้วย ก็คงต้องเตรียมเรื่องของอุปกรณ์ยังชีพ อุปกรณ์แบบว่าทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยไปกันเองในระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ แต่เขาก็บอกว่าจะมีชาวบ้านคอยดูแลเราในขณะที่เราไปนอนพักด้วย ข้อที่สิบนะคะ อันนี้เป็นข้อควรระวังสำหรับคนที่อยากไปเที่ยว ก็คือถ้าฝนตกนะคะ อาจจะไปถึงแค่ทุ่งหญ้าสวรรณาเท่านั้น คือรถเนี่ยจะขับขึ้นไปถึงดอยแม่โถเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าทางจะอันตรายมาก ถ้าฝนตกหนักก็อาจจะมีแบบไฟดับบ่อยๆได้ เรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ มีแค่บางเครือข่ายที่ใช้งานได้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เช่นกันค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ใครที่อยากไปที่นี่เพื่อถ่ายรูปกับน้องวัวเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าวัวจะมาให้เราถ่ายรูปกี่โมงนะคะ <laughs> คือคนเลี้ยงวัวก็จะพาน้องวัวมากินหญ้าถูกไหม เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยค่ะ แล้วก็จะอยู่แบบว่ากินค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มไปถึงประมาณหกโมงเย็น แล้วก็คนเลี้ยงวัวก็จะต้อนกลับเข้าคอกนะคะ เรื่องเวลาก็อาจจะไม่ใช่ปัญหา ก็คือมีเวลาให้เราไปถ่ายอยู่ แต่ปัญหาก็คือพื้นที่มันกว้างมากถูกไหมคะ คือเราอาจจะต้องตามหามันสักนิดนึงว่ามันอะกำลังกินหญ้าอยู่ตรงไหน ก็คือปกติแล้วต้องบอกก่อนว่าตรงตรงนั้นเนี่ยค่ะมันเป็นพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านเขา แล้วตอนนี้มันไม่ได้เป็นช่วงที่เขาทำการเกษตร คือไม่ได้ปลูกอะไร มันก็เลยจะเป็นแบบว่าทุ่งหญ้าเตียนๆแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าช่วงปีใหม่ ช่วงสิ้นปีนี้ไปเที่ยวเราจะได้บรรยากาศแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นดินแบบว่าเป็นสีน้ำตาลเตรียมปลูกการเกษตรอะไรแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ ว่าในอนาคตแล้วชาวบ้านบนนั้นจะกลับไปทำการเกษตร หรือว่าจะผลักดันให้มันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวตลอดทั้งปี อันนี้ก็ต้องรอติดตามค่ะ